Yeah. ขับรถคนเดียววิวเลี้ยวก็ยังเฟียวเปิดเพลงเบาๆกับกาแฟที่มันเปรี้ยว บอกข้างซ้ายมันว่างไม่ต้องมีใครมานั่งไม่ต้องมีใครมาสั่งให้เลี้ยวขวาหรือว่าตรงไป ของดีร้านริมทางไม่ต้องจองบะหมี่เป็ดที่แม่กลองมันก็ฟินจนต้องลอง GPS ไม่ต้องบอกพิกัดแต่ของกินมันอร่อยก็เลยต้องจัด เรื่องกินเรื่องเที่ยวมันคือเรื่องเดียวกัน ขับไปกินไปยิ้มให้กับตะวันเหนื่อยก็พักตื่นก็ไปต่อไม่ต้องรอไว้รันแค่อยากขับรถเที่ยวคนเดียว
สวัสดีครับทุกคนทำงานกับเที่ยวเรื่องเดียวกันครับ ตอนนี้ อยู่ที่ยอดเขาแดงช่องหินหนีบครับ เขาเจ้าหน้าที่เขาทำ ทางขึ้นมาอย่างดีเลยนะครับเนี่ย ภูเขาที่นี่จะเป็นหินสีแดงๆอย่างนี้ฮะ มีคล้องใหญ่อยู่ข้างบนนี้ ทำเป็นที่ท่องเที่ยวแต่ว่า ไม่มีใครมาหรอกครับ นี่ฮะ ดูครับ มีห้องน้ำมีลานจอด นี่ถนนขึ้นมาจากข้างล่างนะครับ ประมาณสักกิโลนึง จุดชมวิวก็บนยอดเขานู่นครับ ข้างบนนู้นนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูครับ
จะรักจะชอบใคร ก็ไม่ต้องพูดมาก เข้าใจ ของดีของดีร้านริมทางไม่ต้องจองบะหมี่เป็ดที่แม่กลองมันก็ฟินจนต้องร้อง GPS ไม่ต้องบอกพิกัดแต่ของกินมันอร่อยก็เลยต้องจัดโอ้ เรื่องกินเรื่องเที่ยวมันคือเรื่องเดียวกันขับไปกินไปยิ้มให้กับตะวันเหนื่อยก็พักตื่นก็ปอไม่ต้องรอไว้รันแค่อยากขับรถเที่ยวคนเดียวก็เท่านั้นเรื่องกินเรื่องเที่ยวมันคือเรื่องเดียวกันหัวเรากับอากาศแต่เรื่องงานก็งานงานถึงจะลุยลำพังแต่พลังงานมันเต็มไม่เหงาไม่แหงไม่ต้องแกล้งมีความสุขเรื่องกินเรื่องเที่ยวมันคือเรื่องเดียวกัน ชิวจนคนข้างหลัง ต้องบีบแต่ ไม่ใช่เพราะช้า แต่เพราะเฟียว และใครจะไปแคร์ เที่ยวให้เต็มเต็มทน save location ไว้เดี๋ยวก็กลับมาใหม่ พร้อมรถคันใหญ่